เอาทุกคนกาบทักไทยสบายดีและสวัสดีเนาะเบอร์สกูลทุกคนมอนี้กัพากันมาลงห่วยลงห้องเลยทุกคนเลยอากาศห้อนหากินทางนาวก่อนในผ่านเพ่นผ่านขึ้นผู้เลยจะได้บริขึ้นแล้ว่าเดินบริข้นเลยโอ้มันแดดแห้งคนละหากินยากหากินยากอีกเพ่นพาลงน้องลงห้องนี่แหละ มือนันเพิ่นสะมือนีเพิ่นผ้ามาดูดเอ้ามาแก้มือเพิ่อนนะมือมือนันเพิ่นสะเพิ่นบ่ได้เพิ่อนนะมือนีเพิ่นผ้ามาแก้มือเพิ่นเลยมือนันเพิ่นสะเอามือนันมือนีเพิ่นเอาจักลงมาเอานะเพิ่นเห็ดโอ้เสียหลงลุ่มแท้มันมาตกหนามวะนี่โอ้โจมมาสีปะ เดือดเดอดทอเดือเดือดดึงทนอ,งอนี่ถุงข้นโอ้หอยขั้นเนี่ย่อายากเบาเบิดเท่านั้นความหลายครับคือว่าอะไรครับมันขั้นตีนนี่แหละ,หละมหอดอกกรอเทงโอ้ทีมงานนี่อยากเข่าป่าอยู่หัดมันแดดแห้งโหดอยากมีน้ำกินขึ้นผู้กันเอาสิดึงยั้งหย่นามา โอ้ดึงไปหุ่นว่ะหนึ่งไปตอนนี้กำลังสีตต่างโป้มะนะะัทุกติดต่างเครื่องจักมาตอนนี้เ่นยังสดต่างเครื่องจักเ่นอยู่ ทางมันกัน่อแต่ว่าหลายน้ำทางเนี้ยมันกันหันเองกนทุคนกำลังกำลังกลกงิตาดเครื่องนี่ทุกคนเดี๋ยวทาเบิ่งตอนบกคนแกวาสินไรนี่น้ำจมบนไยดเนตอนน้อง đi vào cái nhà ở đây Đó à, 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 à. Cô bà đi đi. Cô một phim thôi vừa chảy nám vừa bãi tuổi mưa kìm ถ่าติดตามมนตอนบนบกมานความมัน,น,มน,มนะมนซีนีหรือว่นอกกยายนี่น,จะจะน้องกระไรไงครับดังถานาบก,ากนะั่นคนนั้นน้ำกำลังสิบกพ,พ่อได้ผ่านเพื่อนอีกแล้วไปีเห็นมาไ่ทางได้ช่วงขึ้นภู้สาเนี่ย จะได้ไปใส่ตมาทามวเยาะโอ้ย้าว่งนิดเียว้าวิยงยันหมือนเรียกรวมนะแกอันนอหมืนเฮดเนะหมื่นเดหรอมือหดสามมื่นมาพอเพิ่มในยูนีทุกคนเ้จะเป็นะมาจะใส่อ้ท่า่านเนี่ยยังคิดยิ่งงูทิงนี่ ไทีน้าในโชกในที่มันบอกเรานย่ที่านี่เมือ่อวานน,านี่าานนยไปเรืวยิ่งอออ่ะมาไรลวมาทำนี่นะเยียเนี่ยอปรา้าไลอยเลย่อไป,ไปละยิ่งกับปะตูนบางน้นบางแหล่งตัวขาจาเจ้าปะชายอยู่หน้เจารถ่าอยู่หันเลนมาก่าไปเด้อจันเพนตรงหนไปเด้อ เอาเพลทแล้วเอามาชูนเด้อต่อหลอเลยโซนมไปวะักเลเบเออชวนมาเด้ออ๋อช่องบอกมันยังคุณึงรักคุณึงรักั้งเลยพอจเ่องคชอบานกัอดม่านเป็นเป็นชอบรืกคนต่อทั้งหินอันนี้นะมีแตกตอนเทวไปอันนี้เขาอินเออมงนี้แตกก็แท้วบอลกเนี่ยบอลปูเคยิ่ง ลองเบิงไปต่อขอแล้วจ oh, mm ับแต่ห <c ười> ักเนียเนี่ยนี่ซอดอกนซ่อมดอกมันเด็ดอะออตรวบาเป็นยังเนาะคอยเลขั้นแล้วคอยสามดอกส่ดอกกันั่นน้ำบกเลยทุกคนัลโว ดีกุมกันเราจับีกุมกันเรียบร้อยบานี่บกแล้วทุกคนเลือแต่ีิคุบานิปลาหันบบเห็นบานิมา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 กอามาเอาอนมาเอน เงาตก่งเมอโอ้ยมันน้สีโตไจักโตด้ไรเยอนันะมีตะบักลินได้อีกเดียบ่านมี้าินไเป็นขาวปลาได้เลยนี่ฟ้าลงหองลงหวยอากาศเป็นหอนแห้งคนนอุ้ยปลุกเอามกไงเจ้าไ นี่นี่วะอะไรวะูออยได้เจ้ายาได้นี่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 ไปวคู่มันได้ออไสิู่่ะอันนี้เอาเยนน้ไปทางลังะนี่สุด้ายได้้ากรเดือโออ่ะทางได้เลย ไปให้เลยมองดวองลูกแพ้เมื่อดวงหนึ่งไม่ได้มาเลยเอาแล้วขนาดนูกดวงนั้นแล้วเขาลีรอเอาแล้วตัดม่ตีอยู่ตัวไรลงตัวนันลกตัวบนบุ๋มลังตายุกหันไปันม่งเห็นเลยนี่ลูกนี้เอาคือได้ ตาเบิงตอนเก็บขยะแล้วทุกคนเลยได้ปลาดุกค่ะเด็กมองหยานีใช่เลยปาเบิ้จับปลาดุกค่ะจปลาเบิงมุเ่ปลาดุกใหญ่ค่ะทางในเนี่ยปลอปลาดุกได้แล้วล่ะโวนี่เขานีกันทะเลพี่ ุดท้ายเห็นตัโกนึ่งอัวลุกได้เลยพอน้ำเพื่อนกำลังอันนนั้งมอยู่คนขว้าหาอยู่นี้อันนี้ออกก้อนเบื่อได้มาจับได้แล้วบ่เอาอันนี้ขึ้นแน่พี่ไอ้จับได้แล้วบ้านจับก็ได้งองมาแล้วมี่ยานน้ำยันอัไนคอยคอยก่อนจับมาั้งใช่เลยไปอยู่จับอะไรจับวอร์ห้อกระทาลุงน้ำเบื่อโอ้ อ่ประวนพดว่แ hmm. ม่แม so oh, ่บอตัวน yeah. yeah. mm. yeah, uh, uh, uh. ี้บอกใหกวานี้อีกโอ้ตกลงลงกนลีใสยบาตรใหญกว่านี้ใหญ่กวนี้อ๋ประลุเขานี่แล้วเนาะเขานี่แ้โอ้ยไรนไปไนนี่ยังแค่นี้แล้วย่งก็อยูแค่นี้เลย ไม่ไม่ต <b eta ś> ้องมาแทงล่งอย่งนปเ่ยห่ต oh ัวนี no. like ้ต <laughs réussi> oh, ัวน <c oughs> oh, ี้ตัววะโอ้่่่โอ้ตัวนั้นเนาะโอ้ตอว่ายหอยเนาะบัดตัวเดียวนี่ต้องแนี้ย่าง้โอ้ย่างอีกโอ้ย่างอีกทุกคนนย่างอีกนย่าง ก็มอยู่หางสวรรค์คนเด้คนจอบเบิ่งคู่มือคูมือหโอ้ยงกวต้นนั่นอีกเนาะโอ้ยยังพอมีแข่งเลย้พี่น้องถือว่าถือว่ามีรุ่นอยู่แน่นรุ่นลเต๋อบ้านีใช่หรือว่่ี่แล้วม่านเลยทำเลยอาดอเเลยด้อเอไปไปยดอเปอลเลยอเาเด้อั้เอาออาาาาล นี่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 ่ไห่ไหุอาเอาไมอาุนี่นีนี่นี่นี่ตุกงอาไมฮะเออวะเยเสีงเมงจับกคออวะอได้ปรุกบังเยียบ้าเลใส่แล้วผ้าะนี่นกัอดินี่นี่ปรุกนี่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 ปลุกนี่นี่นนี้อาผ่านนี่อนนี้อนีผ่านนี่ผนวนโว้ผ่นจะใสยกับพีนโหลด

นม่ได้ไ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 ม่ได้นี่ได้ไ่ได้ไม่ได่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่้ไม่่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไ่้ไ่ได้ม่ไไ่ด้ไม่ได้ไม่้ไม่ได้ไม่ไดเไม่ได้่ได่ด่ด้ไม่่ได่ด่ด้ไ่ได้ไ่้ไม่ได้ไม่ได้นม่ด้ไม่ได้่ด่ด้ไม่้นม่ได้ไม่่ได้ไม่้ไม่ไ้ไม่ได้ไม่่่่ อะไรครบเลยวะแล้วเงืนจะพาดนรโอ้เืองเหรอรื้องเงีล้อาใช่เลืองเหอเดยปลาดุกเนาะใช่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 ปลาย่างีปลาะโอ้ดีนีเียนนี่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 ไันดลมืนเี้เออเีนแท้เีนแท้ มือคอยเย็นแท้เห็นหางนี่นี่นี่น่ีนจับโอ้ยนี่นี่มือแล้จับจีงเดมันจับบ่ไรเีย้วต้มใช่แนนขน่องเาเออ้าจับแ่จับนี่แหละเไปเร็วไปเร็วพีวพีว อะไรมันตรวจมาพีเลยเขาจำหางมาทันนี่เดยนี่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 ทอะไรที่อะไรวะที่ถือหัวมันไรใหม่ที่อ้ที่อนี่นี่นี่ที่บอกนมันมันมันยือหาตายเลยนะมันถือขวาพัดมันยาหัวนี่นอมัยู่เอาคักได้จังไรเลยอย่างน้อยก็จะไหน นี่นี่มาพี่แล้วไปพูดเลยเออนี่นี่นีนี่มานีเลยเล็นอยู่เอาเร็วนึ่รับกจทงหลบบหลบหลบเดียตรงี้ยออออกตัเพลนี่ได้ยิงแนีกเอาเร็เอาไปทางไหนเลทุกคนอ้อมอป่าเนี่ยป้าปาแค่แม่ก็เดินะนี่น่เเนี่ยนี่นนั่นะป๊ น่้มันอนีจับหางนลไปลมาอยู่มันอันไหนนะทานโอ้ไหนได้ไปในี e> <Yes> ่นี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 ่ไปแล้วโเงอีกตัวอีกจะได้จะได้

อยาดิอย่าดิอยาดิย่าดิ่อ๋จันบดเนื้อลื่นมันจันบดเนืลื่นจึงจับอยู่ถือว่ามีตัวพวกแบบมือสีมาและทุกคนในผ้าอันเพินในผ้าอันเพินมืออาสีจับเยียนอยู่ในหามแบบ บ่ได้พันบ่ได้ยังได้นิยังอี่นาจะตึงมม่เหือได้จับเอียนอยู่ในนามเาได้นิะจับขืนได้เลยจนี่ยังงี่นอ้อเด้อเด้องเด้ออีเด้อีเด้เด้อีเด้อีเลเลัอนอออล้อเ้อเอี่เอีา้้้

อยู่ในพืชนังง่นี่ผ้าเอาขึ้นบวบจะเถื่อแสร้างี่บวบจะเถื่อนเขื่อหลายน้องเขื่อหลายอยู่ในเขื่อนนี่แหละทุกคนเอ้ยไอ้ยเออเออเออไอ้ยังใช้กใชนี่นี่เป็นพลานี่ไปทันไมลนแห่ปนแหละ มีเนีอ่ทั้งอีนะนี่นะวางนี้แล้วมันจะไปอ,องมองเทหันมันนั่นออน่ะเพ่งมันตื่นเลยเดียมันล้มอง,น,องนั่นแล้วไมลูกนเนาะได้ดอกนี่ไปพูดรงานไรเลย ไอย่อย่เยเดยเห็นหางมันนะจูเนี่เลยนี้นี่เืดี๋ยวหางมันนี่จับไมืนัใบอันนั้นบอนหลัหลกับใเขาไปเลไปุ่เลไปหาเจ้าลยไปุ่นวป่นลวไปุ่นล้ไปุ่นล้ เห็นลอยอยู่ผัดหมูนเนือเปนยังไงผนเคี้เห็ดหมูนตักอยู่ใช่ไหมพูดเ่ยเสียทุกคนเสียปลากอนสิเผาสิปิงปลาก็ได้เจอโอ้ขาขาขา

เป oh. ็นแบบธรรมชาติธรรมชาติน okay. yeah, ้ำซุงน้ำน้ะอีสน้ำน้ำน้ำแก้วน้ำแหลกน้ำสีคลาสสิคตีตีปลาคอตีละตีเน่

ทีมงานทีมงานระดับทุกคนเลสีปลาเผยจากนี่ยังงมปา่าอยู่จนเหายังปีกอยู่กิ่นก่อนไพลบนเตาค้อกลิ่นแบบใหม่ๆเลยได้สุกแล้วสุกแล้ว

ละแค่และลูกเอ้าเขาไปเขาไปเขาไปพูดอกมาตัวแดงเอาคุณบุชหนอกนุ่มในด็ดีที่พอเด้อกินขาวด้กินขาวด้านรกันเด้อจับจับเนาจะกินจะทาเออจมึง

เดี๋ยวผมหน่อยนั oh, <cs> ่งไม่เอาเรื่องนั่งบ้างรบงไงนั่งนั่งรังเลยคอยกุ้งยังหน่อยนะมันจะตแล้วมานิจ้างยังหน่อยตามเราโอ้ยถึนข่าวถึนข่าวสามกีเนาะถึงข่าวสามกี ดูหัวรสยเริใบกอกเบานน้องเข้าับเขาพงเข้าไมอมี่น้องหน่อยนี่เนี่ยหอมเบิ่งน้าแน่วจกับรัีเอาข่าลูกลูกมีนวลอะไรยังไงตี่อมาเก่าปะเาสลือ่อเ ทำยังไงก็โอ้ป้าิฮัลโหลเออนี่แล้วกินข้าวห้ากันแลเออเออเออู้ดูใหเอ้หนพานพนัง

อืม่เลืนักนี่ม่งนี่คนมาแต่ใช้หมดจาว่าเบิงก็ักได้นี่ตางก็เทศดได้นี่คนอิ่มแล้วคนมานังบิงซื้อมานังบิงซื้อบ่บ่กินไรแล้วคอยคอยชูแล้วบ่วไว เบิ้งนี่เรากินจนมดเป็นหมอพี่น้องเอ้ยนี่เป็นายกันนะผูนันผูนันแห่งบุลุกไปไซน้อวไซตูดเฮาเป็นบัดเปกระตีนั่งบุลุกอีกเนี่ยตอนใดตัวมันหรือเปล่าตัวกินชาโตมันไงเนี่ยเนี่ยอ้วนนะอืมกูยังใจอยู่ ก็แบกียวอยู่เอานมโมน้มันโมหาเพงยังบะพี่เออหาเงตอนเเยงกคนกินอิ่มเลวกับสิบป uh, ิดทิปแล้ววนี ER> <s> <s ้ทุกคนชิพห่ากับชีบิ้ดเพล็สิบนี้แล้วมันนี้มันกินปลามีหวยไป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 าก็ไหลก็เส่กดติดตามเด้อ เพื่อมาฝากคลิปใหม่